สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ Jaak ตอนนี้เราอยู่กับเด็กเกม Dota ทู นะจ๊ะ ติดดอทคุณผู้ชมไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็เลยต้องมาอัดดอทอย่างเดียวเลย ไม่ได้อัดเกมอื่นเลยช่วงนี้ นี่กำลังรอผู้เล่นโหลดอยู่ครับตอนนี้ ผมมาห้าคนนะครับ โคตรโหด แชมป์เอเชียอีกแล้ววันนี้
เฮ้ยพี่แบงค์อาทิตย์
แชมป์เอเชียอีกแล้วคุณผู้ชม
แบงค์อาทิตย์เหรอพี่
เฮ้ย เฮ้ย ใครออกวะ ไอ้ห่า ยังไม่ได้เล่นเลยแม่งออกเลย จัดตัวอะไรดีคุณผู้ชม แชมป์เอเชียวันนี้
Train.
โอ้ กระตุกอะไรมากมายเนี่ย โอ้ เออ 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 แทงโก้หน่อยพักพวก โอ้แทงโก้อะไรมากมาย เอาคืนไปต้นนึง
Path to pain.
แทงโก้อะไรมากมาย
Forward.
Frame rate drop
Your queen moves.
เออ เออทำไมเหลือห้าสิบ
As I will. Scream!
จะให้เนี่ยเลี้ยงไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
Forward. Battle Royale.
โอ้ตายจูเนียร์
A path to pain.
ไม่เป็นไรขอโทษที
โอ้ อย่าทำเสียงไมค์ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกกักอะไรอย่างเงี้ยเลย
A royal path.
อัดอยู่เพื่อน
ไม่น่าเยอะ
Submit.
เออ ตายเลย ไม่รู้จะต้องใช้คำคำไหน บอกรักเท่าไรมันคงไม่
Your queen
ขอรถนะขอรถ
พอสำหรับฉัน ไม่ให้หรอก เดี๋ยวทำหักอีก เฮ้ยเจอร์ฟินไปล่างแล้ว
I love a struggle.
เออเออ นั่นไมเดนใช่ไหม ไม่มา
บอกแล้ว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 
ไม่มาเต็มสูบเลย
Oh, yes.
บอก
A royal path.
คือ
เนี่ย เนี่ยต้องเอาหวานมาปักตรงที่ติ๊ก
As I will.
ลงไปช่วยล่างเลย
ไหนไหนติ๊กใหม่เนี่ยตรงไหนวะ
วาดเป็นวาดหลวงอะ
Rain of pain.
ออบเซิร์ฟอะ
โอ้โหกระตุกโอ้โห
You have learned nothing.
กระตุกเกินเหตุ
<laughs>
เออแทบค้างนะทุกคน
แล้วก็ปัก
Here.
อืมเต็มสูตรเต็มสูตร
Pain train.
เอาปาดเนาะ
Into the bottle.
โอ้
Oh, yes.
วาร์ปถึงแล้วกดเดินทีเงิบแดกเลยแชมป์เอเชียเงิบแดกเลย โอ้โหนี่เป็นสเต็ปคอมโบโดมิเนล
Moves.
เอาหายไปไหนวะหมอมันหุบ
Oh, yes. Death comes in at the ears. A royal path.
โคตรเทพยาคุโบะซ่า
สอรี่พี่อาร์ต
ยาคุโบะเทพซ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ธรรมดาเพื่อนธรรมดา
ธรรมดา ภาษาเฮียอะไรว่าธรรมดา นี่นี่
Bottle as I will.
นี่กูฮูดกูฮูดแปลว่าอะไรวะ
Here, here.
โอ้โอ้
โอ้
อ้า อ้า อ้า
Rain of pain.
อ้า อ้า อันติก็มี โอ้ยอ่อนจัง
A path. Scream.
ก็ปักหวัดมันมันไม่แก้
Here, here. <laughs> A little knife. Here, here. Um, they pay for the price.
ไม่ได้บล็อกนะ ไม่ได้เพื่อบล็อก
Under pain.
เออมันจะตายหมดแล้วดิเพื่อน
As I will.
โอ้โหไอ้เดฟ
The pain train. Oh, yes.
โทษเพื่อนกูดาวบิงเพื่อน
Ooh, I love your at its finest.
ขอ อื้อหือเดี๋ยวก็ไปแดกเดี๋ยวไหมเพื่อน
ฟอสเฉยฟอสอะฮุกไม่โดนเลย
เออไม่อ้างสิไม่อ้างสิหนู
Go.
Here, here. Gold for my crown. The queen moves.
โอ้ดิ เฉย
โอ้ ตายเลย
Your queen moves.
อื้อหื อ
Exquisite agony. Pain builds. It's not time yet. Pain is the best teacher.
สวยครับ
อันติโคตรเทพ
เนเวอร์มอมา
Oh, yes. Away.
โอ้โห กรีดว้าว เออ เออ เออเกือบตายคุณผู้ชม
The pain train.
กรีดว้าว เออ เออ
As I
นี่นี่นี่
forward. Oh, yes. Sound of... Oh, yes. I'm under attack.
โอ้ เออ เออ
อืม
To pain. Your queen moves, growing stronger. It's not time yet.
เออ เอ้าแพ้เฉย ปาด
No!
ปัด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  แพ้เฉย
เยอะมากแล้ว รอบเนี่ย